สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางอนุวัฒน์กันบ้างนะคะ อนุวัฒน์ซึ่งเคยเป็นพี่ใหญ่และเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในนาลุงดอกตอนนี้ที่ฉันมองว่าอนุวัฒน์เริ่มอวยช่ำๆเพื่อเส้นทางทำมาหากินของตัวเองหรือไม่ไปฟังดูค่ะ
ผู้ร้ายแหละนะครับ คนที่ข้างขี่ซาเล้งโอ้ยหนีไม่ยอมให้จับ เราก็ได้จะดูนะครับ เหตุการณ์แบบนี้ผมนึกถึงเอาวันก่อน วันก่อนก็มีลาดหลุมแก้วจากเมื่อวานมีเห็นอยู่พังโคนเลยครับ มันจะมีทุกวันนะครับ ถ้ายาบ้ามันไม่หมดไปนะครับทำไงมันจะหมดไปนะครับ คุณรับนะครับ สวัสดีนะครับ พี่มัมมัมนะครับ คุณสมเพชรนะครับ ลูกหลานปู่แท้ๆลำหาเงินเองเอาทุกอย่างครับนั่นแหละเราเห็นปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นบางคนเนาะนะครับพ่อแม่มีชื่อเสียงนี้คงไม่ทำเหมือนน้องน้ำมนต์หรอกครับเราเหตุการณ์ที่มันอะไรเนี่ยน้องน้ำมนต์นะครับรำตั้งแต่เด็กมาเห็นไหมครับอยู่กกอกฝึกรำกันอะไรนะครับแล้วได้เงินไปเอาไปซื้อโทรศัพท์ให้แม่ซื้อให้ได้เงินแล้วพอแล้วนะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเมื่อก่อนเนาะก็รำทีนึงน้องน้ำมนต์ก็ได้เป็นพันนะครับอยากเห็นน้องน้ำมนต์รำนะครับ แต่มันก็คุ้มค่ากับการให้นะผมบอกเลยนะครับ ให้เขารำเหมือนทุกวันมีงานปุ๊บถ้าเขามีชื่อเขาให้น้องน้ำมนต์อย่างเงี้ยน้องน้ำมนต์ก็จะลงมาลำถ้าเขาไม่ยุ่งจริงๆเขารำหมดเลยครับวันละกี่รอบเขาก็รำนะครับ ไม่ได้มองที่เงินหรอกครับเขาไม่ได้บอกว่าได้เงินเยอะสามร้อยสามร้อยเหมือนคนอื่นนี่แหละครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นควันหลงจากเอ่อ งานปัจฉิมของลูกคนเล็กของไอ้โพอีเถิกเนี่ยนะคะ ก็มีการชื่นชมมีการ เอ่อว่าเออน้ำมนต์เนี่ยเป็นเด็กดีเป็นอะไรที่ทำงานทำการเพื่อจะได้เงินได้ทองโดยลืมไปว่ามีช่วงหนึ่งอิสระเองเนี่ยออกไปประกาศถึงทุนการศึกษาของเด็กใครอยากได้เนี่ยให้มาขอเบอร์บัญชีนะคะคือเด็กเนี่ยที่มีเงินขนาดนี้ไม่ใช่ลำอย่างเดียวนะคะ แต่มันมีสิ่งที่แม่แม่ เอฟ ซี ให้กันรุ่นรุ่นให้กันโดยที่พอมีการขอบัญชีของลูกชายแม่ก็ให้ไปนะคะแต่แล้วลูกชายก็ยังไปโชว์ป๋าในโรงเรียนจนโดนเพื่อนไถแล้วก็ต้องมีอะไรมากมายไก่กองที่แม่เขาเอามาเล่าแบบขำๆว่าลูกชายที่กล้าด่าคนอย่างคนแก่อย่างจิมมี่ไอตาเหลืองว่าเสือกเนี่ยนะคะกลับไม่กล้าบอกเพื่อนว่าเฮ้ยของเก่ามึงยังไม่คืนกูเลยนะคือไม่กล้าพูดตรงๆนะแต่กับพวกขี้ข้าในนาเนี่ยจะพูดจะตำหนิอะไรอย่างนี้ตรงๆได้ทุกคนกลับชื่นชมทีนี้อนุวัฒน์เนี่ยลืมไปนะคะอนุวัฒน์พูดคำว่าถ้าเป็นเด็กคนอื่นที่พ่อแม่โด่งดังนะคะพ่อแม่มีชื่อเสียงขนาดนี้คงไม่มาทำงานคงไม่มาทำเลยหรอกแต่น้องน้ำมนต์นี่เป็นเด็กดีมากยังลำยังอะไรแน่นอนที่สุดค่ะลำแต่ละครั้งได้ลำทุกงวดเด็กคนอื่นอาจจะไม่ได้ลำทุกงวดแต่เนี่ยได้งวดละสามร้อยบางทีเขาให้เลยคนอื่นได้สามร้อยตัวเองได้พันหนึ่งอนุวัฒน์ก็หลุดพูดออกมาเอง แล้วพ่อแม่ของเด็กน้ำมนต์เนี่ยมีชื่อเสียงจากอะไรคะ ถ้าชัยพลไม่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี ฆ่าเด็กสามขวบตกเป็นจำเลยและตอนนี้ติดคุก ถามว่าคนจะรู้จักลูกชายของไออีคู่นี้ที่บ้านไม่มีฝาไหมคะอนุวัฒน์เองจะมาเป็นขี้ข้าอยู่ไหมคะถามหน่อย เขาดังจากอะไรอนุวัฒน์พูดออกมาไม่ละอายปากเลยว่าพ่อก็เป็นคนมีชื่อเสียงมีชื่อเสียงจากการฆ่าเด็กสามขวบ และอนุวัฒน์มาเป็นขี้ข้าอยู่อายบ้างไหม ไอ้ที่มาอยู่มาเป็นขี้ข้าเนี่ยเพราะอะไรนะคะอีย่าอาชีอีนู่นอีนี่แต่ละคนแต่ก่อนดูถูกดูหมิ่นไอ้พวยกันทั้งนั้นแต่พอเห็นว่าเป็นทางหาแดกก็เข้ามาเลียไข่เลียแคมมันอนุวัฒน์ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ได้รู้เรื่องว่าไอ้พวย ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี ฆ่าเด็กสามขวบเนี่ยอนุวัฒน์จะแหกตูดมาเหรอคะแก่ป่านนี้แล้วจะแหกตูดมาเหรอคะ จะไปสำนึกรู้ว่าโอจะมีคนนี้นะเออเรามาอยู่ กับเขาดีกว่าอะไรทำนองเนี้ยจะมาเหรอเพราะฉะนั้นอนุวัฒน์พูดเนี่ยระวังด้วยอย่าเลอะเลือนอย่า อย่าอยากเลียไข่เลียแคมจนเกินกว่าเหตุแล้วก็พูดว่า พ่อแม่ของไอเด็กคนนี้มันเป็นคนดังถ้าเป็นเด็กคนอื่นเนี่ยนะพ่อแม่ดังขนาดนั้นคงไม่ทำงานทำการพ่อมันดังเพราะอะไรพ่อมันติดอยู่ในคุก พูดไม่คิดแก่ป่านนี้แล้วพูดไม่คิด
อืมนะครับเมื่อวานอยู่นะครับพี่ละตีเขาเก่งมากนะครับเขาไปอเมริกาที่ อายุยังไม่เยอะไปคนเดียวครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ชีวิตนะครับผมยังไม่กล้าไปเลย นะครับคุณนัทนะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณคุณรับครับนะครับให้กำลังใจตอนเช้านะครับขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับที่เข้ามาช่วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะถ้าพูดถึงนะครับตั้งแต่สมัยก่อนการรำเนาะไม่ค่อย เอ่ออยู่กกอกนะครับถ้าเราไม่มีปัญหาเนาะอยู่กกอกนะครับก็ชาวบ้านกกอก ชาวบ้านกกตูมชาวบ้านขัวสูง นะครับก็จะได้มาไล่รำกันเห็นไหมครับชาวบ้าน กวนบุญนะครับก็ขายของได้นะครับพอหลังจาก ย้ายลุงพลย้ายพญานาคมาอยู่ที่จำปาดงเท่านั้นแหละนะครับทุกคนบอกขายของไม่ได้เลยไปเนี่ยโอ้ขายของไม่ได้เสียดาย นะครับในกกอกก็กำลังมีกล้วยมีอะไรขายมีเท่าไหร่ก็ขายหมดเห็นไหมครับคนไปกันเยอะ นะครับด้วยกระแสของลุง นะครับ หลายอย่างก็เสียดายแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับในเมื่อ เป็นคำสั่งศาลนะครับให้ย้ายก็ต้องย้าย โอ้ยพูดถึงมีคำสั่งศาลออกมานะครับตอนจะย้ายมีความเจ็บปวดมากนะนะครับความรู้สึกของตัวผมเนี่ย ทั้งที่เราเป็น ไปอยู่เป็น YouTube คนหนึ่งแต่ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับร้องไห้ด้วยกันมาหลายครั้งนะ นะครับ ผมนึกว่าเห็นน้องจอยแวบๆมา
อนุวัฒน์นั่งพร่ำถึงความรุ่งเรืองสมัยอยู่กกอกพูดเหมือนกับว่าแต่ก่อนในชาวบ้านเนี่ยได้ประโยชน์เอาของมาขายตลาดน้อยที่ทำน่ะมันวายไป ก่อนที่ชัยพล จะย้ายด้วยนะคะ พอเริ่มมีปัญหาตรงนั้น พอเริ่มเริ่มไปตอนหลังไอ้ตลาดน้อยที่มันบูมกันใหญ่ๆเนี่ยมันหายไปแล้ว เริ่มขายของไม่ค่อยได้เหลืออยู่ไม่กี่ร้านก็ขายของไม่ดี จนชัยพลพยายามจะสร้างแผงให้คนมาเช่ามาอยู่มา ก็ไม่มี คนมาขายของแล้วก็ไม่มีใครมาเที่ยว ตั้งแต่ชัยพลเริ่มมีคดีนั่นนู่นนี่นู่นนี่มาเรื่อยๆไม่ใช่พอชัยพลย้ายมาแล้วชาวบ้านขายของไม่ได้นะ อนุวัฒน์ไปเอาจากไหนมาพูดทำไมเดี๋ยวนี้อนุวัฒน์เลียจน สมองเสื่อมไปแล้วหรือยังไงกัน ตลาดน้อยมันยุบตัวลงไปนานมากแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะย้ายไอ้จิตหงุดหงูมาตลาดน้อยเลยหายไปพวกคุณพยายามทำตลาดน้อยกันกี่แผงกี่แผงจำได้ไหมคะ มีคนมาขายไหม มีรถผ่านมีรถจอดอะไรไหมพฤติกรรมไอ้พวยที่ออกไปมีแต่คนรังเกียจมัน ไม่มีใครมาสนใจไม่มีใครมาแวะมาดูอะไรอีกแล้วนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ที่ไอ้จิตหงุดหงูเนี่ยโดน เรียกว่าล้อมขัง แต่ไอ้การลำเนี่ยยังมีอยู่คนที่ได้ประโยชน์จากการลำมันจะมีคนกลุ่มเดียวคือคนกลุ่มที่ยอมเป็นขี้ข้าไอ้พวย ทำเหี้ยกันถึงขนาดไปเอาย่าของเด็กที่ไอ้พวยมันฆ่าเด็กคนนั้นตายไปเอาย่าเข้ามาลำด้วยเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเนี่ย ถ้าไอ้พวยมาทำจริงย่าจะมาลำด้วยเหรอคนที่นั่นเห็นแก่เงินก็รู้กันอยู่อีเถิกเอาเงินไปให้หมื่นห้าอนุวัฒน์ไม่รู้เหรอ ไปหาเขาถึงบ้านเอาเงินไปจ้างเขาเพื่ออะไรอนุวัฒน์ไม่รู้เลยเหรอสาบานไหมว่าไม่เคยรู้เลย ไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย ถ้าบารมีไอ้พวยมันมีจริงมันมาทำตลาดน้อยในนาดงดอก จะมีคนมาขายของไหม อย่าว่าแต่จะมีคนมาซื้อข้าวซื้อของไอ้จิตหงุดหงูมาสร้างใหญ่สร้างโตสร้างรุ่นสร้างนี่แถวนั้นเป็นถนนสายพญานาคคนผ่านไปผ่านมามีคนนอกแวะบ้างไหม ตอนแรกอ้างบอกชาวบ้านไม่รู้คิดว่าเป็นที่ส่วนบุคคลเดี๋ยวจะเอาป้ายมาติด ตอนนี้ต้องเอาหมอลำมาประกาศศักดาว่าที่นี่มีของศักดิ์สิทธิ์นะมาดูกันหน่อย เพราะฉะนั้น ไอ้คนที่มามันเป็นปรากฏการณ์ ขึ้นลงเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง ตอนนี้กกอกเขาก็อยู่กันได้ แต่ก่อนไม่มีไอ้พวย ไอ้พวยยังไม่ได้ฆ่าเด็กเขาก็อยู่กันมาได้ จะมาบอกว่าตอนนี้น่าเสียดายมากเลย โอ้โห ขายดิบขายดี คุณคิดว่าชาวบ้านเขามีความสุขกับการที่พอเด็กคนหนึ่งตายไป แล้วพวกเขาก็ร่ำรวย คุณคิดอย่างนั้นเหรอ คุณคิดแบบเดียวกับไอ้พวยกับพวกยูทูบเบอร์ที่มาเกาะไอ้พวยแดกใช่ไหม เด็กจะตายไปช่างหัวมันสิ แต่กูได้มาเกาะแดกกูได้เงินได้ทอง เดี๋ยวกูก็ขายยานู่น เดี๋ยวกูก็ขายวิตามินนี่ กูรวยอยู่คนเดียว เด็กที่เสียชีวิตไปพ่อแม่ก็จะเสียใจยังไงกูไม่สน อย่างนั้นหรือ คิดได้แค่นั้นเหรอคะ
ไม่ได้ไปนะครับ วันนี้นะครับพอดีป้าบอกว่าไม่เป็นไรพี่พักผ่อนก็ได้นะครับ ผมก็นึกอย่างผมเพิ่งนึกได้ว่าผมน่าจะไปนะครับ จริงๆแล้วกลับมาเมื่อคืนก็นั่งคุยกันนะครับตอนแรกผมก็ชวนเอารถผมไปนะครับเนาะนะครับชวนป้าบอกเอารถตู้ไปเอาให้เสือขับ ก็เลยป้าบอกพี่ไม่พี่ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ พักผ่อนก็ได้ก็เลยไม่ได้ไปกับป้านึกอยู่ อืมนะครับทำไมไม่เป็นไรนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวค่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งไปมาเมื่อวันจันทร์นะครับคุณสมเพชร
มาถึงจุดนี้ทำให้ดิฉันนึกขึ้นมาได้ อนุวัฒน์บอกว่าที่จริงน่าจะไปด้วย แต่อีถึกบอกไม่ต้องไปก็ได้พักผ่อนแสดงว่าเรื่องไม่สำคัญ และอนุวัฒน์ก็เลยบอกว่าวันจันทร์ก็ไปเดี๋ยวค่อยไปใหม่ นั่นก็คือจะต้องมีการไปพบไอ้พวยแน่ๆ วันจันทร์ก็ไปมาแล้ว วันจันทร์อนุวัฒน์ไปกับอีถึกนะคะ ไปดูไปเยี่ยมไอ้พวยตามปกติเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พยายามจะบอกว่าอุ้ยมีข่าวดีแต่บอกไม่ได้อะไรยังไง ดิฉันย้ำอีกทีหนึ่งในตอนแรกดิฉันขอโทษด้วยดิฉันลืมนึกไปว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ไปขยายเวลาเป็นไปได้มากกว่า เพราะมันเพิ่งผ่านมาแค่แวบๆเดียวคงจะยังไม่ยื่นแก้การแก้ฎีกาไม่น่าจะเสร็จง่ายขนาดนั้น แล้วมันอยู่ในช่วงช่วงเวลาประมาณนี้ต้องสามสิบวันจะต้องไปยื่นขยายเวลาถ้ายังไม่ส่งนะคะ นี่น่าจะเป็นการไปยื่นขยายเวลา นั่นก็คือไปรับที่สนามบินพาไปจังหวัดที่หนึ่งพาไปที่สองก็คือไปมุกดาหารเพื่อที่ไปยื่นขยายเวลา และจากนั้นก็พาไปเรือนจำนครพนมเพื่อที่จะได้มีโอกาสไปคุยกับไอ้พวยนะคะ อย่างที่ดิฉันบอกฝากกันมาถามเนี่ยรู้เรื่องรู้ราวกันเหรอทำไมทนายรับเงินไปตั้งเยอะไม่มาคุยเองนี่ก็คงจะเป็นการไปคุยเองนั่นแหละค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าทีมทนายชุดนี้ไม่มีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าจะยื่นประกันตัวไอ้พวย เสียเวลาทำมาหากิน เพราะต้องมานั่งเขียนนี่นี่นี่ไปย่งไปยื่นอะไรอีก ยังไงก็ไม่น่าจะได้ เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนมันก็จะอ่านคำพิพากษาแล้ว มันสุ่มเสี่ยงที่ไอ้พวยอาจจะตัดช่องน้อยแต่พอตัว แล้วคิดว่าหนีไป รอให้เหตุการณ์อะไรยังไงหรืออะไรก็ได้ ข้ามไปอยู่ฝั่งลาว อาจจะอยู่ได้สบายๆ อะไรทำนองนี้ เรื่องแบบนี้ตำรวจคงไม่ตามแต่คงคิด มันมันน่าคิดนะนะคะ ว่าเขาจะมีโอกาส อาจจะคิดตัดช่องน้อยแต่พอตัวดีกว่าเข้าไปติดคุก เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลน่าจะต้องรอบคอบโดยการที่ยังไงซะก็ไม่ให้ประกันตัวไม่ว่าจะติดกำลงกำไรอะไรหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อถ้าจะยื่นประกันตัวก็ต้องจ่ายเงินค่าทำงานเพิ่ม อันที่สองก็คือต้องมีเงินต้องมีทรัพย์ประกันตัวไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งล้านอาจจะขึ้นถึงสองล้านจะไปหามาจากไหน ทุกวันนี้อนุวัฒน์นั่งบอกว่าอีเถิกนี่นั่งร้องไห้ตะเลงเต่งตุม เงินไม่มีเงินไม่พอ ชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่เดี๋ยวสร้างนู่นเดี๋ยวสร้างนี่เดี๋ยวสร้างนั่น แต่จริงๆการสร้างเขาไม่ได้จ่ายเงินเองค่ะ ต้องรีบสร้างเพราะว่ามีแม่ เอฟ ซี จ่ายให้ เขาบอกว่ามางวดนี้จะให้ทำทั้งยอดพระพรหมแล้วก็พญานาค ดิฉันเชื่อว่าถึงเวลาจริงๆ ถ้าไม่มีใครเปย์เรื่องยอดพระพรหมศาลพระพรหมให้ ศาลพระพรหมก็ยอดกุดอย่างนั้นตลอดไป เพราะพญานาคมีคนเปย์รอดูค่ะ แต่ดิฉันมั่นใจว่างวดนี้เป็นการไปยื่นขยายเวลา อนุวัฒน์เลยไม่จำเป็นต้องไปด้วย แค่ไปรับทนายแล้วก็ทนายก็พาทนายไปจัดการ ทุกอย่างตามที่ทนายสั่งแล้วก็ไปพบไอ้ผวย คาดว่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ